สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้เลิกงานแล้วนะครับ ยามแลงๆ ค่ำๆ จักหน่อยนะครับ ออกมาสวน พาพี่น้องมาเบิ่งปลูกมะพร้าวคือเก่าครับ มื้อนี้เอามาสามหน่อนะครับ สามต้นกล้านะครับ ก็ปลูกเรียบร้อยแล้ว ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ มะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวกะทินั่นแหละ มะพร้าวบ้านเฮานะครับ ส่วนมะพร้าวต้นอื่นๆ ที่ปลูกไว้ก็งามนะครับ ฝนตกมาก็งาม ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยคอก ผลผลิตก็เป็นที่พอใจอยู่นะครับ ต้นมันสูงนะครับ ใบสูงใบเขียวนะครับ เขียวงามนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานนะครับ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อสิเป็นอันแรงบันดาลใจให้พี่น้องผู้เพิ่นอยากปลูกอยากเฮ็ดนะครับ ผู้ใดมีที่มีสวนว่างๆ อยากปลูกบักพร้าวบักหยังคือผมก็สามารถไปปลูกได้นะครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่าย โตเร็วนะครับ พี่น้องเฮาก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ด ผู้ใดเฮ็ดแล้วก็ถือว่าเป็นการนำเสนอการศึกษาเปรียบเทียบก็แล้วกันนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ